ควายตัวหนึ่งถูกผูกไว้กับต้นไม้ คืนหนึ่งปีศาจได้ปลดเชือกปล่อยควายให้เป็นอิสระ ควายไปตะลุยเดินย่ำผลิตผลของชาวสวนที่อยู่ไร่ติดกันจนเสียหาย เช้ามาลูกชายของชาวสวนเห็น จึงได้ควายอย่างโกรธแค้น เจ้าของควายที่กำลังตามหาอยู่ เดินมาเห็นจังหวะพอดี รู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก เขาจึงได้หยิบไม้บนพื้น วิ่งเข้าไปหัวลูกชาวสวนจากด้านหลัง และด้วยความโกรธที่ลูกชายชาวสวนโดนทำร้าย ชาวสวนก็เลยเกณฑ์พวกบุกไปลุมทำร้ายเจ้าของควาย ลูกเจ้าของควายกลับมาบ้าน โกรธมากที่เห็นพ่อโดนทำร้าย ตอนกลางคืนจึงได้ไปบ้านชาวสวน ชาวสวนไปสังสรรค์กลับบ้านดึก พอมาถึงบ้าน มองบ้านที่ไหม้เป็นขี้เถ้าก็คุกเข่าเสียใจร้องไห้ ปีศาจค่อยๆเดินมาหน้าเขา พร้อมถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง ชาวสวนถามว่าเจ้าต้องการอะไรทำไมเจ้าต้องก่อเรื่องทั้งหมดทำไมต้องทำร้ายพวกข้าขนาดนี้ ปีศาจยิ้มพร้อมบอกว่าอย่ามาใส่ร้ายข้านะ พวกเจ้าทำร้ายกันเองข้าก็แค่เห็นควายมันเบื่อๆอยู่ในคอกปล่อยมันออกมาเดินบ้าง ในความเป็นจริงครับ พวกเราทุกคนล้วนเป็นคนดี แต่พอถึงสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ เหตุการณ์ที่เสียใจ ผิดหวังโกรธแค้นหรือกดดัน เราก็จะเผลอปล่อยควายของเราออกมา เพื่อตอบสนองเหตุการณ์นั้นๆ แบบที่เราไม่ควรทำหลายครั้งทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ครั้งหน้าก่อนที่เราจะหน้ามืดเผลอพิมพ์เผลอพูดเผลอทำอะไรบางอย่าง เพียงเพื่อตอบสนองต่อความสะใจ หรือการแก้แค้นเอาคืน จงหยุดและคิดระมัดระวังให้รอบคอบถึงสิ่งที่อาจจะตามมา อย่ายอมให้ปีศาจปล่อยควายในใจของเราออกมาเพ่นพ่านครับ ไม่งั้นคุณอาจจะต้องสูญเสียมากกว่าที่คุณคิดก็ได้